กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม คุณพอตเตอร์เช่นเดิม อาจจะสงสัยว่ามาลงคลิปอะไร ลงคลิปการไว้อาลัย ไอ ดี ของคุณกัปตันนะครับ ไอ ดี เขาโดนแฮกอ่ะ พอดีอ่ะ โดนโดนเอาโมเดลไปเยอะเลย Robux ก็โดนเอาไปเก้าร้อยบาท เก้าร้อยกว่าบาทอ่ะ ก็เลยต้องปิด map อะนะ เพราะฉะนั้นจะมาแจ้งให้ว่าถ่ายหนังพระนเรศวรจะ ถ่ายหนังพระนเรศวรจะปีหน้านะครับ จะจะจะบอกให้จะบอกให้ นี่แหละคือการไว้อาลัย ไอ ดี ของกัปตันนะครับ สงสัยมันต้องเดินโล มันต้องเติม Robux ใหม่นะ gift card สำหรับวันนี้ผมผมไปแล้วนะครับ บาย เอ๊ะทำไมไม่ได้วะ